การแต่ที่แรกเห็นเขานี่ดัง
เข้าสู่วงการบัน
ครั้งแรกนะเนี่ย
ก็ไม่อยาก ดัง
อ๋อ
มา ตั้งแต่คดีเกิดอ่ะก็คือตามเรื่องมาแล้วก็โทรคุยกัน
ย่อแล้ว ว่าไงครับ
เข้าสู่วงการ YouTube
ใช่
แล้วก็ไม่อยากจะทำหรอก
อ๋อยังไงจักรี ที่
ไป
จำได้ไหมที่คุยกันในเฟซอ่ะ ครับแอดมินกลุ่มไง
คนเกิน เอางานเปิดลงโพสลงอะไรไลฟ์ยังนะ เปิดแล้วใช่ไหม
เป็นแอดมินกลุ่มอะไรนะคะ
แฟนพันธุ์แท้ลุงพลป้าแตน
แฟนพันธุ์แท้ลุงพลป้าแตน
มีสมาชิกอยู่คนเท่าไหร่นะตอนนี้เขาเป็นแอดผมแต่งตั้งให้เป็น
อ๋อแอดมินบอก
เป็นผู้คุมอยู่คน
ก็
ก็ประมาณ 17,000 นะมั้งตอนนี้ ประมาณ40,000 บาทเลยมันถูกยิงแล้วก็พังไปเลย
เปิด
ฝ่ายตรงข้ามยิง
ใหม่
แตก
กัน
แอดเจน่าจะรู้จัก
ใช่ครับ
วิธียิงทำให้กลุ่มแตกใช่ไหม
อ๋ออันนี้ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
อันนี้ผมก็เลยทำ
ทำไม พวกแกชอบ
กลุ่มให้เป็นกลุ่มส่วนตัว
นี่ไม่รู้เรื่องนี้
ไม่รู้ผมรู้นะ
แล้วคนมันจะรายงานไม่ได้
ผมรู้ว่ายิงยังไง
ยิงช่องให้ยิงกลุ่มให้พัง
งานนี้จะเหลืองไหมเนี่ยเขาเรียกว่าสอยแล้วกัน
สอยแล้วกันเอาสอยแล้วกันนะจะ
สอยสอยอ๋อ
ยิงโอ้ยิงก็ยิง
สอย
สอยก็สอยเนาะ
สอยบอ
สอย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 อันนี้ก็ว่าสอย
เออ
พี่น้องของสอยบ่
พี่น้องพี่น้องฟังสอย
ถามมาเลยครับ
เมื่อกี้สรุปคือเจ้าของเพจหรืออะไรนะ
ว่าไงครับผม
ที่เป็นเจ้าของเพจหรือผู้ดูแลแก
กลุ่ม
เอากลุ่ม
เพจก็มีผม
แฟนเพจก็มีของ
เพจลุงป้าแตนเนี่ยเหรอ
เพจก็มีคนอยู่ประมาณ เกือบ18,000นี่แหละเพจ
นี่นะ
FC นะ
อยู่นะ
ไม่ได้ปลอมเป็นลุงพลป้าแตนแฟมิลี่
ทำไมต้องมาเปิดฝามาตลอดเนี่ยมันเป็นยังไงต้องเปิดฝามาตลอด
เพจชื่อเพจอะไรอ่ะ
FC ลุงพลป้าแตน
เนี่ย
เอาก็ล็อกของแท้แล้ว
น้องน้ำมนต์น้องโอมอะไร
เปิดฝามาตลอด
เอา
เพจเนาะแล้วก็เป็นกลุ่ม
แล้วก็ได้ เปิดได้ไง
อันนี้ก็เป็นกลุ่มที่อยู่ด้วยกัน
ครับ
แล้วเพจ
อะไร
แล้วช่อง YouTube ผมก็ใช้เมืองโปงลาง แฟนพันธุ์แท้ลุงพลป้าแตน
นี่ ใช่โปงลาง
ชัยเมืองโปงลาง
ยาว
ครับ
จำได้แต่โปงลาง
ชัยเมืองโปงลาง
ก็เพิ่งมาทำนี่แหละเห็น
ดีครับดีครับโอ้โห ลืมสวัสดีด้วย
ของ ของแอดนี่
ครับ
คนเยอะเนาะ อะไรนะเพลงอะไรนะอย่ามาแหล ก็ชอบชอบชอบ
ชอบ
ได้ฟังจบไหมพี่
ฮะ
ฟังจนจบ
จบนะจบผมฟังมาหลายรอบแล้วนะ
แป๊บนึงอย่ามาแหลนะ
อ๋อเมื่อคืนเปิดให้เมียฟังโอ้โห
ผมฟังตั้งหลายรอบผมฟังไม่เคยจบสักที
ดนตรีเพราะมันดี
เมื่อคืนเปิดให้เมียฟังอีก
ร้องก็สนุก
เปิดให้เมียฟัง
ฮะ
นี่เขาเนี่ย
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่โอ้ดนตรีมันมากเลย
ผมจำได้
ให้ก่อนนั่งค่ะ
เอา
พอไหม
เต็มหมดแล้วครับไม่มีที่นั่ง
ก็นี่ไงครับเนี่ยนั่ง
ชัดเจนเนี่ย โอ้ยทำไมดังเหลือเกินอย่ามาเลย FC ก็ยังรู้เลยนะ
เบียดใครครับ ไม่ใจผมยังว่างอยู่พี่
ไม่เบียดกับเอ็ดน้อย ถามมาเลยครับแอดพีเจ ถามสภาพอะไรผมจะกลับแล้วนะ
เอารีบถามน้อยเดี๋ยวนี้
จะกลับแล้วมันร้อนนะผม
ถามดิเร็วอย่าเพิ่ง
สู้แดดสู้ฝนไม่ได้
ไม่มีใครแย่งเราตอนนี้
เอางี้เหตุการณ์เมื่อวานอยากให้พี่ให้กำลังใจทุกท่านหน่อย
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนนะครับลุงด้วยแล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกท่านด้วยครับผมมีอะไรครั้งหน้าก็ให้คุยกันนะครับ ไม่ต้องอะไรไม่ต้องมีอะไรก็คุยกันก็จะดีที่สุด
ดูปากไม่เคยไปหยิบนะครับ
เพราะถ้าไม่คุยกันแล้วกระแสเราก็จะตก ยอดวิวเราก็จะตกอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยเราก็ต้องคุยกันก่อน
อะไร
ถ้าไม่อย่างนั้นก็ต้องไปกระซิบคุย
เอาหันหน้ามาทางนี้นะครับ
กระซิบคุยแล้วก็ยอดวิวเราจะไม่ตก ของพี่เอาใส่ตกเยอะมั้ง
แต่สรุปแล้วเมื่อวานมีการพูดคุยเรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วแหละครับ ตอนนี้กระเถิบขึ้นมาเหลืออยู่ 3,000 ครับที่ยังไม่ตาม
นั่นแหละ
ได้คืนกันหมดแล้วแหละ
ต้องก็ แล้ว
ผมอาจจะแรง
คุยกับราชขึ้นเรา
พูดแล้ว
ผมอาจจะแรงเกินนะครับ คนตรงและแรงนะครับอะไรไม่จริงเราพูดไปเลยครับอย่าไปกลัวครับเพราะความจริงมันคือความจริงมันยังค่ำครับ ไม่มี ความจริงไม่มีผิดไม่มีใครเอาความจริงติดคุกได้ครับ
ต้องครับ
จวดจวด